ตายมาที่เกม พับ จี Mobile โอเค สามารถปรับกราฟิก Ultra ได้ แล้วก็ถ้าเลือกกราฟิก เอช ดี frame rate จะได้สูง ก็เดี๋ยวผมทดสอบเป็นกราฟิก เอช ดี frame rate สูงตามนี้ มา มาลุยกัน นี่ดูนะครับ มุมมอง ก็ดูลื่นๆนะ แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบ gyroscope กัน อืม gyroscope นี้หน่วงนะ อื้อหืออย่าคิดว่าไม่เห็น นี่ทำไมจะไม่เห็น <laughs> ไม่ธรรมดานะเราอะ <laughs> โอ้โห ตรงนู้น จ๊ะเอ๋ มาที่เกม Call of Duty Mobile ในส่วนของกราฟิกก็จะมีให้เราปรับตามนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคุณภาพกราฟิกกลาง frame rate สูง ทดสอบที่โหมด multiplayer กันก่อนนะครับ ลุย สไลด์ สไลด์ กระโดด กระโดด
Target down. Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed. Changing mag. Cover me. Target. Need backup. Contact. Target down. Reloading. Cover me. Get down. Sniper. Sniper eliminated. Targets in sight.
มาที่โหมด Battle Royale
The revived flight will arrive in one minute. Your teammate has been killed. Watch out. K nine unit incoming.
Changing mag.
The revived flight will arrive in one minute.
Enemy eliminated.
มาที่เกม Genshin Impact คุณภาพกราฟิกสูง frame rate หกสิบ มาทดสอบกัน โอ้ สู้ใน dungeon นี่สบายนะ มา มา มารวมกัน รวมกันเร็ว รวมกัน ไป บิน โอ้โห สู้ใน dungeon ผมว่าโอเคอยู่นะ